สวัสดีครับพบกับรายการ
สวัสดีครับ เข้าข้อครับผม
วันนี้อีกเช่นเคยฮะ
ครับ
วันนี้รองเท้าเท่าที่เห็นจากหน้าปกก็คือ Adidas Copa
วันนี้สีแดงแรงฤทธิ์เลย
แต่ก่อนที่เราจะไปดูนั้น
ครับ
ต้องย้ำอีกเช่นเคยนะครับ
ครับผม ยังไงครับ
ให้กดตรงนี้ฮะ นี่
อ่า
ตุ่มเหลืองๆกดติดตามเราไว้ด้วย
ครับ กดติดตามเราไว้หน่อย
หรือกด Subscribe นั่นเอง
ครับผมเป็นกำลังใจให้เราหน่อยกันนะครับ
ครับ แล้วก็สำหรับท่านไหนที่จะขอรองเท้าแบบพี่ครับช่วยรีวิวตัวนั้นให้ทีก็จะพยายามหามาให้นะฮะ
อ่า โอเคครับ
ก็แลกกันไปแล้วกัน เราหารองเท้ามาให้ท่านดู
อ่า
ท่านกด Subscribe กดถูกใจกดแชร์ให้เรา
อ่า นิดนิดหน่อยหน่อยๆครับผม
แล้วรองเท้าในวันนี้ก็คือ Adidas Copa 20.4 นี่ครับ
สี่ ตะดันอ่า
ปกติเนี่ยเราจะรีวิวแต่ตัวท็อปนะ
กับตัวรองตัวรองท็อปกับตัวท็อป
ใช่ไม่
ครับ
หาเอาจริงในตามท้องตลาด YouTube เนี่ย
อือฮึ
คนมารีวิวตัวบ๊วยเนี่ย
น้อยมาก
น้อยน้อย
น้อยมากที่จะเอามาให้ดูกันแต่
ใช่แต่วันนี้เราจะเอาตัวบ๊วยมาให้ดูแล้วกัน
ครับ
เพราะว่ามีเพื่อนผมก็ถามมาว่าแบบเฮ้ยทำไมไม่รีวิวตัวบ๊วยบางทีอย่างบางคนก็งบจำกัดจำเขียนะ
อ่า ใช่ อ่าโอเค
วันนี้ก็
ก็คือก็อยากรู้แหละว่าเอ้า ตัวบ๊วยมันใช้ไม่ได้เหรอ ใส่ไม่ได้เล่นไม่ได้หรือยังไงไม่นิยมกันเลยแล้วก็หาข้อมูลได้
ยากใช่ครับ
ยาก ครับผม
วันนี้เราก็เลยเอาตัวบ๊วยมารีวิวให้ดูแล้วกัน
อ่า
แล้ววันนี้ก็คือ Adidas Copa 20.4 นะครับ
ครับผมก็คือเป็นตัว 2020 นั่นแหละเดี๋ยวนี้
ใช่
Adidas ชื่อรุ่นที่เป็น 1819 20 มันก็คือปีที่ออก
ปี ใช่
ส่วนจุด 1.2.3.4 ก็คือเรียงลำดับท็อปรองท็อปรองบ๊วยแล้วก็ตัวบ๊วยนั่นเอง
ใช่ครับ
ครับ
เราก็จะมีตัวพลัสด้วยนะ
ครับ
ตัวพลัสก็คือท็อปสุด
ท็อปสุด
ซึ่งในโคปาก็มี
อ่าครับผม
แต่วันนี้เราจะมารีวิวตัว 20.4 ก่อนแล้วกัน
ก็คือตัวสุดท้ายตัวล่างสุดของ
ใช่
Adidas Copa เลย
ครับมาดูกันที่หนังก่อนนะ
ครับผม
โคปาเนี่ยอยู่ในตระกูลที่เป็นคลาสสิก
ครับใช่เป็นสายคลาสสิกเลย
ถูกไหมครับ ใช่ หนังด้านหน้าก็จะเย็บแบบเนี้ยเหมือนเดิมลายริ้วๆก็
ครับ
ตามสไตล์คลาสสิก
อ่ะฮะ
แต่ตัวบ๊วยเนี่ยครับ 20.4 เนี่ย
อือฮึ
หนังที่เขาใช้เนี่ยก็จะเป็นหนังสังเคราะห์
ก็คือตามงบประมาณแหละ
ใช่ใช่
ครับผมเป็นหนังสังเคราะห์ทั้งตัว
แต่ผมกำลังจะบอกว่าหนังสังเคราะห์สมัยเนี้ยกับสมัยก่อนที่เราใส่อ่ะ
ทำ ใช่ทำได้ดีมากนะ
นุ่มนะ
ครับผม
เนี่ย
ความรู้สึกแบบจับไปเอ้ยนุ่มนะเนี่ยเออหนังสังเคราะห์
นุ่ม สมัยก่อนเราใส่แบบ รองเท้าตอนโอ้โหยุคเรา
ใช่ใช่
คือหนังสังเคราะห์หนังตัวบ๊วยเนี่ยคือโอ้โหแข็งโป๊ก
แข็งโป๊ก มันก็จะเรียงลำดับขั้นขึ้นมาเรื่อยๆ 20.3 ก็จะเป็นหนังลูกวัว
เป็นหนังแท้แล้ว
ใช่เริ่มเป็นหนังแท้ละแต่แบ่งเกรดขึ้นมาเรื่อยๆ 20.2 ก็จะเป็น นะหนัง
ลูกวัวกระทิง
ลูกวัวกระทิง
แต่ 20.2 เนี่ยจะมีลิ้น
ใช่มีลิ้นก็คือมันจะเป็นเรียกว่า Adidas Golo ใช่ไหมฮะ
Adidas Copa Goro
Golo ใช่มันจะมีลิ้นเข้ามา
ครับ
แต่ส่วนตัว 20.1 เนี่ยจะเป็นเขาเรียกว่านะ
หนังจิงโจ้
Fusion Skin ก็จะเป็นหนังจิงโจ้ผสมกับ
คือจะนุ่มเลย
ผ้าถักตรงข้อไอขอบข้อเท้า
ข้อเท้า
ครับผม
ก็เหมือนแบบมันจะบีบ
ใช่
ใช่ไหมเพื่อให้กระชับตรงข้อเท้านะฮะ
ครับใช่ให้กระชับ แล้วก็ตัวพัสก็จะเป็น เหมือนกันครับหนังจิงโจ้
แต่ไม่มีเชือก
ครับผม ใช่ไม่มีเชือก
ก็แบบเป็นหนังเต็มเลยตรงเนี้ย
ใช่ เป็นหนังเต็มทั้งหมดแล้วก็เป็นเย็บเป็นรอยเป็นริ้วคล้ายๆแบบนี้แหละ
ใช่ใช่ แต่ถ้าใครชอบตัวจุดสองเนี่ยชอบแบบมีลิ้นเนี่ยก็ต้องตัวจุดสองเท่านั้นนะ
ครับใช่ ใช่จุดสองเท่านั้นครับผม
ใช่ ลิ้นก็จะมียางยืดรัด
อ่าคล้ายคล้ายๆกับพวก
ก็
Predator แหละ
ใช่ใช่ใช่
เนาะ โอเคครับ
อ่ะ เรามาดูข้างเท้าด้านในก่อนฮะ
ครับผม
ตัวบ๊วยนี่ก็จะประมาณนี้
เรียบเรียบเลย
เรียบๆเลย
เรียบเรียบเลยเรียบเรียบหมายถึงว่าไม่มีสามแถบเป็นของแบบที่เป็น
ใช่
signature ดีดาแต่จะเป็น
ใช่ เป็นเย็บลายแทน
ลายลายเย็บแทน
ก็จะเป็น3ขีดอยู่ดีถ้ามองดีๆเห็นไหม
ครับใช่เป็นลายเย็บของหนังแทนครับผม
ที่เขาเย็บมาริ้วๆก็เพราะว่าเพื่อการสัมผัสบอลนั่นเอง
อ่า
นะครับ
ครับ
อ่ะข้างเท้าด้านนอกฮะ
ทางแถวด้านนอกครับผม
เหมือนเดิมครับ3 ขีดเพราะถ้ามี4ขีด
เนี่ยฮะ ของปลอมแน่นอนฮะ
เล่นทุกเทป
ครับผม
<laughs> อ่ะนี่ครับ3ขีด
ใช่สีขาวอ่าครับผม
หนังสังเคราะห์หมดเลย แล้วก็โคปา
อดิดาสโคปา
ต้องบอกว่าสีรุ่นนี้สีเยอะเหมือนกันนะฮะ
ครับใช่ Copa ทั้ง Copa ทั้งโกโลเนี่ยสีเยอะมาก
ใช่
ครับผม
ต้องไปเลือกเอาเองนะครับ
ครับชอบสีไหนก็ลองเลือกชมกันดู
อ่ะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีนี่โลโก้รุ่นโคปานะครับ
ครับ
อ่ะอันนี้เรามาพูดถึงตรงนี้นิดนึงลิ้นเนี่ยปกติถ้ารุ่นแบบตัวท็อปของเนี่ย
อ่ะฮะ
มันจะเหมือนเป็นไอตัวผ้าถัก ที่รัดไปเลย
อ่าใช่ใช่ที่รัดไปเลยแต่ตัวนี้มันจะมีลิ้น
ใช่ ก็ตามสไตล์แบบรองเท้า
ทั่วไป
ราคาประมาณนี้นะฮะ
อ่าฮะครับผม
แล้วก็ด้านข้างเนี่ยขอบเนี่ยฮะมันจะนวมๆหน่อย
ก็นั่นแหละฮะอย่างที่ทราบกันดีถ้าเป็นรองเท้าที่แบบตัวบ๊วยตัวสุดท้ายอะไรเงี้ยขอบมันก็จะนวมๆหน่อย
ใช่ใช่
จะแบบใส่เรียกว่าไม่ค่อยกระชับมากเท่ากับตัวท็อปขึ้นไปเนาะ
ใช่ใช่เขาเน้นสบาย
เน้นใส่สบายอะไรอย่างงี้
คือกำลังจะบอกว่าบ๊วยมันก็ไม่ได้ไม่ดีนะ
ครับผม
อยู่ที่การใช้งานมากกว่าเดี๋ยวเราไปสรุปกันตอนท้ายแต่ก่อนอื่นไปดูพื้นก่อนนะนี่
ใช่ ครับ อ่ะฮะมา
ชุดพื้นชุดเนี้ยผมว่าไม่ขี้เหร่นะ
ใช่ไม่น่าเกลียดไม่น่าเกลียด
สวยนะ
ครับผม
ดูลวดลายแล้วปุ่มเนี่ยเป็นปุ่มแบบสามเหลี่ยมนะครับทรงจะคล้ายๆ
สามเหลี่ยมใช่ใช่
Predator ตัว LZ เส้นนั้นน่ะ
อ่ะฮะ
จะเป็นปุ่มแบบสามเหลี่ยมละ
ปุ่มสามเหลี่ยมใช่
ใช่
แต่พอเป็นตัว ท็อปขึ้นมาเนี่ยมันจะออกเป็นแนวแบบเหมือนครึ่งวงกลมนะปุ่มมันจะแบบ เป็นครึ่งวงกลมแล้วก็หยักเข้าไปนิดนึงอะไรเงี้ยโอเคมันก็จะมีดีไซน์ที่สวยกว่านี้นิดนึง
ใช่ ครับ
สวยกว่านี้เลยแหละ
แล้วก็พื้นก็จะใสๆนะตัวท็อปๆหน่อย
ครับใช่
ตามสไตล์แบบ
ครับผม
ตัวหรู
แต่ถือว่านี่เขาให้มาก็ไม่น่าเกลียด
ไม่น่าเกลียดเล่นได้
กับ เหมาะสมกับราคา
ครับคือเอาจริงก็น่าจะเล่นได้แบบหลาย
ครับผม อืม
พื้นสนามอยู่
เนี่ยแล้วตรงพื้นนี่คือเขาแบบทำเป็นลวดลายนะเป็นคลื่นคลื่นแบบ
ใช่ใช่
สวยสวยสวยอยู่นะ
ถ้าเป็นแต่ก่อนนะแบนเรียบเลย
แบนเรียบ
<laughs> สูงไหม
แบนเรียบใช่เผลอๆปุ่มกลมด้วย
ใช่ผมแล้วแต่แบบที่เขาดีไซน์มาเลยเอาอันไหนถูกสุดก็เอาอันนั้นมาแต่ผมกำลังจะบอกว่าสมัยเนี้ย
<laughs> เออ นั่นนะแข็งแข็ง ใช่แล้วแบบพื้นก็ไม่ได้แข็งมากนะอย่างเมื่อก่อนถ้าตัวบ๊วยเนี่ยแข็งโป๊กเลยพื้น
ดี ไม่ โอเคเลย ใช่ครับ รองเท้ารุ่นบ๊วยอย่างเงี้ยครับ
อือฮึ
เหมาะกับใครบ้าง
เหมาะกับ
อืม
ผมว่าแบบเหมาะกับคนที่ไม่ได้ใส่เตะเป็นประจำ
อืม
สำหรับบางคนอาจจะแบบออกงานสังสรรค์พบปะเพื่อนฝูงแบบปีละครั้งหรือเป็น
อืม อ่า เตะเป็นพิธีอ่ะ
เตะเป็นพิธีเหมือนอารมณ์ประมาณ
อ่า
มีแบบกิจกรรมของออฟฟิศ
ใช่
ที่แบบคนที่ไม่ไปเรียงเตะทีอะไรเงี้ย
ปีหนึ่งเตะที เจ้านายบังคับไปเตะ
เออประมาณนั้นน่าเหมาะแน่นอน
อย่างเงี้ยเหมาะเลยครับแล้วสีแบบเนี้ยถ่ายรูปมายังไงก็เด่นเชื่อผม
ใช่ ใช่สิ หล่อแน่นอนในราคาขนาดนี้ ในราคาแค่นี้
ราคาเต็มเนี่ยมันคือ 1,800 บาท
ครับ
แต่ตอนเนี้ยมันก็มีพวกจัดโปรเซลอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนผมเนี่ยอันนี้ต้องขอบคุณคุณแม็กด้วยนะที่ให้รองเท้ามา
อ่าใช่ ครับผม
อย่างคุณแม็กเนี่ยซื้อมาในราคา 1,000 บาท
1,000 บาทโอ้โห
โอเคนะ
ถือว่าไม่แพงนะฮะ
โอเคเลย
ครับ
เนี่ยแบบที่บอกครับคือปีนึงเตะครั้งนึงก็เหมาะแต่สำหรับคนที่เล่นฟุตบอลจริงๆจังๆเนี่ย
อ่ะฮะ
แล้วต้องการประสิทธิภาพในการเล่นเนี่ย
อือฮึ
อันนี้ก็คงผมก็คงอาจจะไม่แนะนำเท่าไหร่
อ่าใช่ฮะ
อย่างเงี้ยเหมาะกับคนทั่วไปที่แบบอยากจะเริ่มเตะบอลอะไรเงี้ยอย่างเงี้ยโอเค
อ่าได้
ครับแล้วรุ่นนี้ฮะ มีใครใส่บ้างในซีรีส์นี้
ซีรีส์นี้โคปานะฮะ ที่เคยเห็นก็จะมี เปาโลดิบาล่า
อันนี้เขาเคยเป็นพรีเซนเตอร์อยู่
ใช่ฮะหลาย หลายหลายสีใช่หลายสีเลย
หลายสีแกใส่หลายสีนะ แต่แกจะใส่เป็นตัวพลัส
ใช่ตัวพัดครับไม่มีเชือก
ใช่
แล้วก็อาจจะมีสีพิเศษสำหรับตัวเองด้วยนิดๆหน่อยๆใช่ฮะ
เดี๋ยวลงรูปไว้ให้ดูนะครับแต่แกใส่สีเยอะมาก
ใช่
แต่น่าจะเป็นตัวลุกคนเดียวนะที่ผมเห็นนะ
อ่ะ
ที่ใส่อ่ะ
นอกนั้นก็จะเป็นแบบกองกลางกองหลังประตูอย่างประตูก็ดาบิดเดแคร์ฮะล่าสุดก็คือใส่
ประตู ประตู ครับ
Adidas Copa
แล้วมีอีกคนหนึ่งก็คือมานูเอล นอยเออร์
อ๋อมาเรโอไนเออร์ก็ใส่
แกใส่สีน้ำเงิน
อ่าครับผมใช่
สีเดียวกับใครครับ
อ๋อดอนนี่ฟานเดเบคครับ กองกลางคนล่าสุดของแมนเชสเตอร์
แต่ฟันเดอร์เบกนี่ใส่
สีน้ำ
20.1
สีน้ำเงิน
มีเชือกนะ
ใช่ฮะ
สีน้ำเงินนะครับ แล้วก็อีกคนนึงเป็นกองหลัง
ครับผม
ที่ผมเห็นใส่ก็คือโจเอลมาติป
โจเอลมาติปก็ใส่
ใช่ แต่ช่วงนี้หาดูเขายากหน่อย เพราะว่าเขาไม่ได้ลงเลยเขาเจ็บครับ
ทำไมฮะนะ <laughs> ครับผม
อ่ะคือผมอ่ะได้มีโอกาสได้ลองใส่ตัวนี้ด้วย
ครับเป็นยังไง
ความสัมผัสแรกนะ
ครับ
นิ่มโอเค
อ่า
หน้าเท้าอะไรโอเค
สบายเท้าไหม
โอเค ถือว่าโอเคครับ
ครับ
ผมติดเรื่องความนวมตรงข้างๆไปนิดเดียวเนี่ยตรงเนี้ยขอบเนี่ย
อ๋อ อ่า
มันเหมาะสำหรับคนที่แบบสนามเตะบอลบ่อยๆก็ใส่ได้แต่ใช้สำหรับแบบสนามแบบวันฝนตกอะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ อ่าได้
อย่างเงี้ยโอเค
เป็นรองเท้าคู่สำรอง
ใช่ใช่ไว้เอาไว้ซ้อมวิ่งซ้อมอะไรอย่างเงี้ยโอเคอย่างนั้นจะเหมาะนะครับโอเค
ครับ อ่า ได้ครับผม ครับ
อ่ะแล้วตัวนี้
ตัวนี้ผมเพิ่งเคยเห็นกันนะ
เออ
ให้
ป้ายข้างใน
ทายกันมาเลยว่า made in อะไรอันนี้ยอมรับเลยว่าเพิ่งเคยเห็นเหมือนกัน
เออ ปกติเราจะเจอ Made in เวียดนาม
อินโดนีเซีย
อ่า
อะไรพวกนี้
โคปาเนี่ยจริงๆต้องบอกว่าส่วนใหญ่อะตัวท็อปสุดต้อง Made in เยอรมันถูกไหมถ้าตัวเก่าอะโคปาต้องเยอรมันเนี่ยถือว่าสุดแหละ
ใช่ ใช่โคปา ครับ
แต่ตัวนี้ฮะแปลกเป็น Made in เมียนมา
เมียนมาฮะ
เออ
โอเค
ผมเพิ่งเคยเห็นนะ
ใช่ผมก็เพิ่งเคยเห็นเหมือนกัน
เออ
หรือเราอาจจะไม่ได้ตามรองเท้าใหม่ๆมากหรือเปล่าก็ไม่รู้โอเค
ใช่ใช่ใช่บางท่านเนี่ยถามเรามาว่าแบบไม่เห็นมีรองเท้ารุ่นใหม่ๆบ้างเลยครับ
อือฮึ
ผมก็ต้องบอกเลยว่าผมอยากมีนะรุ่นใหม่ๆแต่
ใช่ แต่จริงๆจริงๆต้องเล่าก่อนว่าเริ่มต้นเราคือแบบ อยากให้สำหรับคนเหมือนเราอ่ะเราชอบรองเท้าในยุคเก่าๆที่เราเคยชอบในสมัยเด็กอะไรอย่างนี้
ใช่ ครับ
เราก็เลยเอารองเท้าที่เรามีอยู่อ่ะ มาแบบแบ่งปันแบ่งกันดูสำหรับคนที่ยังคิดถึงรองเท้ารุ่นเก่าๆอยู่
แบ่งกันดู ครับแล้วก็รุ่นใหม่จริงๆเราก็ชอบรองเท้านั่นแหละเราก็อยากมีรุ่นใหม่ที่มันออกมาเหมือนกันแต่ตอนนี้มันแบบที่บอกครับก็คือเราส่วนใหญ่เราลงทุนกันเองนะ
นั่นแหละฮะ ครับ ใช่ ครับใช่ฮะ
แต่ถ้าท่านอยากดูใหม่ๆจริงๆมีวิธีช่วยเราก็คือ
กด Subscribe
กด Subscribe
ครับผม
ช่วยกันแชร์เผื่อร้าน ผู้ตัวแทนจำหน่ายก็จะมาเห็นอะไรเงี้ยเราจะได้เอามารีวิวให้ได้นะครับ
อ่า ได้ครับ
แต่ก็จะพยายามหามาให้แล้วกัน
ครับผม
นะครับสำหรับวันนี้ก็หอมปากหอมคออีกเช่นเคย
ครับ
นะฮะก่อนจากกันก็มีอะไรก็พูดคุยกันได้
ครับผม
ผมอยากให้รายการเข้าข้อเนี่ยมันเป็น community เหมือนเป็นแบบกลุ่มคุยกันเรื่องเกี่ยวกับฟุตบอล
อ่า คนรักรองเท้าคนรักฟุตบอลครับผม
แล้วก็จะมีแบบที่น้องเขาบอกมาว่าแบบอยากให้พวกพี่แบบใส่แล้วก็รีวิวอ๋ออันนี้เดี๋ยวทำให้แน่นอนนะครับ
เดี๋ยวทำให้แน่นอนครับผม
อดใจรออีกนิดนึงนะฮะ
ครับ
สำหรับวันนี้นะครับเข้าข้อของเราก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ